ในส่วนของการส่งของอันนี้ก็ใกล้ครบละ อันนี้คือใกล้ครบทุกบ้านแล้วแล้วคืออันนี้กำลังเตรียม คือรถออกไปแล้วประมาณสองสามคันแล้วนะ อันนี้คือกำลังเตรียมไลฟ์สดเคลียร์บ้านตอนนี้บ้านโล่งแล้วเอาเรามาดูกันเรียวๆนิดนึงวันนี้ให้ดูนะ คนสวยที่มันขายดีขายดีเพราะอะไร อันนี้เป็นสบู่รวมวิตามินของเพชรคือเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยการันตีว่าขาวออร่าเน้นขาวเน้นออร่าแล้วก็ใครเป็นสิวกลางหลังสิวกลางอกหาย ที่รักแจ้งให้ทราบล็อตนี้สีนี้จะผลิตล็อตสุดท้ายแล้ว คืออันนี้ใครได้ไปคือดีใจด้วย ลักษณะนี้คือน้ำแร่น้ำนมแล้วก็วิตามินนะน้ำแร่น้ำน้ำนมแล้วก็วิตามิน ดังนั้นใครได้ไปคือโอเคดีใจด้วยนะครับแต่ทุกออเดอร์จะได้สามกลิ่นสามก้อนแล้วก็สามสูตรที่รักเพชรให้ดูก่อนสบู่เพชรมันสวยแล้วมันก็น่ารักแบบนี้แล้วมันก็ขายดีที่รักแล้วที่สำคัญคือมันขาวไหนเคยใครใช้แล้ว ขอโทษชอบพูดผิดใครเคยใช้แล้ว เมลรีวิวได้เลยเต็มที่ตะกร้ามีสามารถหยิบใส่ตะกร้าได้ ตอนนี้นะทุกวันไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ออเดอร์รวมทุกช่องทางนะคนสวยจ๋าเมื่อวานนี้ก็ สองพัน กว่าออเดอร์อันนี้แอดมินกำลังแบบเตรียมกำลังจอขึ้นไลน์นะจ๊ะผมกันนะครับผมที่รักอ่ะดูดูได้ดูความปังแม่ ถ้าเห็นตะกร้าก็คือเอาได้เลยถ้าเห็นตะกร้าก็คือเอาได้เลยตะกร้าไหนว่างเอาได้เลยนะ กดไม่ได้ก็แปลว่าเต็มอยู่แล้วอันนี้คือให้ดูนะของแท้คือที่เพชรเท่านั้นใครอยากได้ของแท้ต้องในคลิปนี้ที่ปักตะกร้าเท่านั้นหรือในไลฟ์สดเท่านั้นนะคนสวยจ๋าทุกออเดอร์จะได้สามก้อนสามสี นะจ๊ะ ใครอยากขาวใครอยากปังเอาได้เลยแม่ใครอยากขาวใครใครอยากขาวใครอยากปังเอาได้เลยนี่เตรียมไลฟ์สดอยู่นะเตรียมไลฟ์สดอยู่ อันนี้ขออนุญาตปักตะกร้าไว้ก่อนนี่ให้ดูนะ สบู่โดนัทรวมวิตามินจ้ะ เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยตอนนี้มีของลอกเลียนแบบแล้วนะฝากเป็นหูเป็นตาด้วยใครอยากใช้เราได้ผล เอาของแท้นะแม่เอาของแท้นะแม่ตะกร้าได้เลยตะกร้าได้เลยจ้าโคตรสวยโคตรปังเห็นปะ